มาต่อมามาเห็นด้วย เก่ง เก่งมาก เก่งมาก ยีราฟเหรอลูก อ่ะสนิทแล้ว เก่งมาก ไม่ใช่หรอก ผิดอ๋อเก่งมาก เก่งมาก หมุนให้ถูกอ่ะเก่งมาก เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเลยสุดท้ายน่ะ เก่งมาก เก่ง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 ว้าว เก่งจังเลย เก่งจังเลย ไหนหันมาให้แม่ดูหน่อยดิโอ้ลนลนลน เดี๋ยวแป๊บนึงมาขอดูหน่อย เก่งมาก เอาไปกอดแล้ว